ฟุตบอลจตุรมิตร คงเหลื่อมแสงสีครั้งที่2คู่แรกประจำ matchday ที่2วันพุธที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เจ้าภาพครับขามสะแกแสงครึ่งแรก ออกสตาร์ทไปดีครับไม่โดนสีดาวิทยา ออกนำไปก่อนครับจากลูกจุดโทษ รูปเกมครึ่งแรกครับช่วง 20 นาทีแรกนี่แทบจะเป็นเกมของสีดาวิทยา เดินหน้าเข้าใส่กับเราทำประตูขึ้นนำหลังจากนั้นก็ผ่อนเกมมาเป็นโอกาสของขามสะแกแสง มีจังหวะจะได้ประตูตีเสมอขึ้นครับแต่ก็ยังไม่ได้ อีก 40 นาทีครับของครึ่งเวลาหลัง ขามสะแกแสงกับสีดาใครจะเก็บ3แต้ม โอ้ดูครับสีดา ให้มาอย่างมาดีๆตัวสำรองครับลงไปใหม่มาเลข2ของขามสะแกแสง ออกไปที่ชัดชัย ดูครับมาเอาแล้วครับโค้ชเจ้าเรอย่างทวัชชัยดันลายกลางสนาม บอลของชินกิจ มาที่เจ้าชนะพล ชนะโอดสายขึ้นมาที่เจ้าฟอก ม้วนไปซ้ายครับตีดออกไปที่ชัดชัย ชัดชัยต่อขึ้นไปให้วิศวะวิศวะดูครับการเรแล้วครับวิศวะเปิดมาโอ้ยยังไม่ผ่าน ก็ต้องมั่นใจอย่างนี้ครับสำหรับเจ้าวิศวะ จินตนาการในการเล่นครับสำคัญ นอกจากแท็กติกที่โค้ชวาง ลงไปในสถานการณ์เฉพาะหน้าครับนักกีฬาต้องใช้จินตนาการ ในมุมแรกครับของครึ่งหลังเป็นของขามสะแกแสง เจ้าวิศวะเปิดไม่ดีครับโอ้โหสีดาก็ยังเคลียร์ออกหลัง เป็นเตะมุมของขามสะแกแสง เปลี่ยนครับให้ชัดชัยได้เล่น เปิดมาก็ยังติดที่อภิรเดชมงมา ยังเป็นวิศวะ ออกครับเอาเป็นบอลทุ่ม ไหลเดี่ยวไปที่นันทวัฒน์ยกคือไปวิศวะต่อไปถึงชาติชัยแล้วตรงนี้ครับ ไม่ได้เปรียบกับบอลแรกของขามสะแกแสงผู้ตัดสินย้อนมาให้ อาจจะได้กดดันครับจากลูกตั้งเตะเข้าไปครับของขามสะแกแสง ทางเตะครับขามสแกแสงเจ้านักรินยกรอยมากันจังไปผ่านสตางค์บอลลงมาใส่วิศวะ จังหวะสองครับยังเป็นบอลของขามสแกแสงดูหูแต่สีดาปรเมศ ใส่ร่างกายกับแข็งแกร่งกว่าเปลี่ยนเอาชนะแล้วก็ไปเรียกบอลจากขามสแกแสงครับเป็นลูกตั้งเตะจากเส้นประตู
อย่าขยับแรงเลยเด้อ อย่าขยับแรงหลายเดี๋ยว มันสั่น
เปิดเกมครับสีดา มาเข้าทางธีรกรครับเป็นปรเมศปล่อยออกก็เป็นบอลทุ่ม ทิ้งที่ห่างลูกนี้ เอาไปยกเท้าครับโอเรนของสีดา เป็นเปลี่ยนส่งครับเป็นขามสแกแสงครับเป็นกอตุ้ม ไปเข้าใจกันเองครับชนะการกับชินกิจ บอลของสีดาจะโตมาบอลลงไม่ดีครับนาคารินหวดเอาชัวร์ ได้โอกาสขึ้นมากดดันครับสีดา ครับอยู่ที่บอลอย่างไม่ผ่านปรเมศ เป็นบอลของขามสแกแสงให้มาที่เจ้าฟอก เจ้าบอลกันจับไม่ดีครับสีดาเอาบอลขึ้นไม่ได้ กลางสนามของสีดายกมาจะให้กับจิรกรยังไม่ผ่านธีรกร สวยกับขามสแกแสงเข้ากลางก็ยังทิ้งบอลไม่ได้ ต้องตั้งจังหวะกันใหม่ครับขามสแกแสงที่ชัดชัย มาที่นักรินครับขวาสุดนามีเรือกยาวๆครับมาที่อานัทพล จานัทโอนหูตามไม่ทัน
อาจารย์อาจารย์เสนอเปลี่ยนยางมัน
อาจารย์อย่าลืมสอบวันพรุ่งนี้นะครับ อาจารย์ไม่พอสายไฟช็อตมึงกลายเป็นเฟิร์สหัวกูเลยนะ <laughs> เฟิร์สผมตั้ง
ถึงเกมกับขามสแกแสงไปที่วิศวะ ครับยังพิวไม่ออกครับตีผู้เล่นของสีดายังได้เป็นบอลทุ่ม
ไอ้นี่กันเล่นเหลือเกินสองคนนี้ ไอ้นี่กันเล่นเหลือเกินโอ้
ทิ้งที่วางและยังไม่ผ่านสีดา มาแล้วครับจันทการขึ้นไปเป็นบอลของสีดาจะโตกลับขึ้นมา สีดาแล้วหูดูครับนครินทร์ อย่างรบตัวกวดบอลมาได้แล้วไปที่จันทการของขามสะแกแสง จันทการให้ดูนี่ไม่ดีครับเข้าทางสู้ประโชคของสีดา ยังไม่ ผลอันตรายครับสีดาพยายามจะช่วยกันเคลียร์ขึ้นมาจีบขึ้นมาก็ยังตีบริเวณของขามสะแกแสงและจังหวะสองบอลกระทางสีดาปรเมศเชื่อมเล่นกับศิริชัดลูกนี้ก็ช้าไป เป็นขามสะแกแสงครับช่วยกันตัดบอลดุงของสีดา ปล่อยบอลทุ่มมาครับตรงมาเป็นขามสะแกแสงให้ไปยังเล่นได้ครับธนพล ยังเป็นบอลทุ่มต่อเนื่องครับของขามสะแกแสง 24อย่างนักครินทร์ ยัดไปกับไหมผ่านปรเมศ ก็ถ้าข้างหน้าใบขยับครับเลื่อนก็ไม่รู้จะทุ่มไปไหนฝากไว้ที่จันทการ จะสกิดบอลตรงนี้ก็ไม่ผ่านแล้วโยนสวนมายังตีที่ชัดชัยไปที่ชินกิจยุกหล่นไปตรงนี้ชัดชัยพยายามจะเข้าไปซ้อนบอล ลงมาที่ธีรากรมีแล้วครับธีรากรกับศิรชัดหัวป่าแต่นครินทร์ยังหวดขึ้นหน้าได้
พี่ตันไม่มีดี
ก็อันตรายครับ7 กับ 17ของสีดา ความเร็วในแดนบนครับจังหวะไล่กดดัน ไปแล้วครับเจ้าศิรชัด ยังเป็นบอล ทุ่มผู้ตัดสินให้เป็นบอลเล่นของขามสแกแสง ชินนากิจครับเชื่อมเรนไปที่วิศวะช้าไป อย่างไปเข้าทางเจ้าโมก โมจ่ายว่าจะให้วิศวะก็ยังไม่ผ่านครับสีดา
เนี่ยเก็ตพี่เนี่ย
ยังช่วยกันเคลียร์ทิ้ง
ยันหนึ่ง แข็งเราบอลเต้หน่อย
เกมกับของขามสแกแสงก็ต้องไปติดตัวสุดท้ายของสีดา
แล้วมึง ไอ้มา
ก็กดดันได้ดีขึ้นกับขามสแกแสงครึ่งเวลาหลัง
มึง กระโดดไป แล้วเดี๋ยวเวลาเตะบอลเอาไป
ทำเกมบุกเข้าใส่ได้มากขึ้น ส่วนสีดาครับก็ลงมาเล่นรับแล้วก็รอโต้กลับครับอาศัยความเร็วของคู่กองหน้าอย่างจิรากรและศิรชัด รอจังหวะครับตีจะเชื่อมเข้าไปเล่น ยังเคลียร์ทิ้งได้กับ11ของสีดา
ยังไม่ออก
ไม่ออกครับบอลลงที่นักคลินให้มาที่ธีรากร โดดเร่งจังหวะมาครับยังออกขวาไม่ได้ เอาชิโอ้โหไกลๆครับให้ไม่ดีแล้วปลายราศิรชัด ศิรชัดจะทิ้งให้กับธีรากรยังได้ที่13ครับโอ้โหศิรชัดไม่ได้ขยับเป็นบอลของขามสแกแสง
ไปตามบอล
ขามสแกแสงฝ่าไปดีณัฐวัฒน์ ไปซ้ายอย่างชัดชัย ชัดชัยตะวันเข้ามาให้กับเจ้าจันทการ จันทการบอลหล่นลงมาเป็นสตางค์แล้วดูกับสีดาก็ยังช่วยกันเที่ยวมา
โกนทำไม ไม่โกนทำไม
บอลลงมาแล้วเอาละครับดูความเร็วของศิรชัดศิรชัดโอ้โหเอ้าไปได้เลยครับผู้รักษาประตูศิระโอ้โห แม่หมดปุ๊บครับดูศิรชัดยังของไม่ได้ได้เกียรติศิรชัดหมดโอกาส เป็นขามสแกแสงครับได้โอกาสขึ้นมาเล่นไปที่ชินกิจยกเข้ากลางกับไม่ดีครับนำหนักโลนไป ไอ้มาตรงนี้ก็อยู่ในลายออฟไซด์ของไมการเรนกับเจ้าศิรชัด โอกาสทองครับของเจ้าศิรชัดครึ่งหลัง
ของมาหลบ
ยังหนีห่างไม่ได้ของสีดา
เหี้ย กูโคตรดังไอ้เหี้ย
ยังมีโอกาสครับสำหรับขามสแกแสง
ตลกกว่ามึง เสียมึงออกนี่เหี้ยสวย
เริ่มเกมกับขามสแกแสงชัดชัยเบอร์ตรงนี้ไม่ดี ยังมาเข้าทางครับอย่างนครินทร์ ออกไป25เรนกับนครินทร์กลับมาที่ชัดชัย
ไอ้สารอย่าไม่เอา
ชัดชัยจะให้กับวิศวะใหม่ทิ้งกับตีนแต่ยังลูกนี้ไปเข้าช้าครับเป็นบอลเล่นของสีดา
อันนั้นเหรอกูเลย ไอ้แม่พันมือนะ
ไอ้ตั้ง ไอ้มิตรพี่น้องกันเดินมาด้วยกันนั่นน่ะ
แก้งานเสร็จแล้วนะ
มึงกลัวเหรอ
ครับมาดูครับจังหวะรุนจากเซตทีมของสีดาวิทยา
มึงก็พูดอะไร
เลือกยังไงครับ
ไอ้กันใช่ไหม
เลือกยังไงเลือกยังไงครับสีดาเลือกยิงได้เล็กครับโอ้หลุดข้ามคาน
วาดกล่องให้มันน่ะแล้วมันไปบอกครูหน้าต่างที่นี่ครูก็ไม่ให้มันผ่าน ไอ้กัน วาดกล่องให้มันมันบอกครูหน้าต่าง
มันเด็กจังไง
ทางเตะครับของ Khamsakaesaeng
ครูก็เลยเรียกแม่งกลับไปครูบอกไอ้หน้าต่างครูสิให้จัก5 คะแนน
ผ่าน10 นาทีครับของครึ่งเวลาหลัง
อย่าขึ้นรถ
ธนพลคืนมาที่2กลับไปชนะพล บอลไปที่ชินกิจให้นันทวัฒน์ครับโดนตัดดูครับอย่างตามเอามาช่วยกันได้ครับแสงไปที่นันทวัฒน์จ่ายย้ายกับจันทการก็ยังไม่ผ่านสีดา ยกขึ้นหน้าครับ ตรงนี้หลุดออกข้าง
ก็มันหยุด
บอลทุ่มของ Khamsakaesaeng
ตัวนี้ไอ้เหี้ย
ชนะโอน ยกจ่ายกับชินกิจไปที่ศิรชัด
เฟรมไอ้การมาละ
ดูครับศิรชัดจะลุยแหวกดูด้วยกันเรียกฟาวได้จาก Khamsakaesaeng
วางวาง ทางเราไป ชอบ ต้องบอก
ไอ้ตูนแม่ง
ทางเตะกับศิรชัดโยกยอดไปหรือยังอ่านออกหน้ากับผู้รักษาประตู ยกออกไปยังเอาทางสีดาจะดุดบอลไปอยู่ที่นาคารินทิ้งที่ว่าง มีเจ้าจันทการจะควบไม่เล่นครับแต่หมูดูสีดาช่วยกันเล่นอยู่สองครับคืนมาลูกนี้อย่างเอาทางสตางค์ ให้มาที่อภิรเดชดึงจังหวะหลอกออกมาซ้ายอย่างปรเมศ ครับมีเจ้าศิรชัดเลี้ยงลายแล้วลูกนี้ขึ้นไปครับข้างในนะมีศิรชัดตัวไปได้ครับจีรกรก็ยังไม่ผ่านนครินทร์ มาตามมาทานครับเคลียร์ทิ้ง และขามสแกแสงครับจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่น เอาสองออกข้าง
ไม่มีอะไรหรอก บอก บ่มี ลงมาปิดเกมครับจังหวะนี้ลงมาปิดเกม
21ลูก Khamsakaesaeng 21เสกเรียบร้อยครับให้สัญญาณเริ่มเล่น ปานเขาไปแล้วได้โค้งโอ้โหยังไปสองตัวครับผู้รักษาประตูอย่างธนวัฒน์ แต่ปัดไหวมือเดียวครับเอาอยู่เราจะสวนเร็วลูกนี้ไมแมนครับอ้อนไปเข้าทางอภิรเดชเปิดไปก็ยังตีที่ชินกิจ บอลกลับไปถึงผู้รักษาประตูของศรีดา ยังหาประตูที่สองไม่เจอครับศรีดา ทิ้งยาวๆมาก็ยังติดที่นักครินทร์ครับเคลียร์ทิ้งเป็นบอลทุ่มของศรีดา
มากันไป
ดูกับเจ้าจีรากร น่าจะเป็นตะคิวไหวป่ะลูก
ของขาเลยบ่
นะครับสตาร์แพทย์
ไปคิวตลอดทาง
ก็วิ่งเยอะครับสำหรับเจ้าจิรากร หมายเลข7ของศรีดาวิทยา ผู้เรียกจุดโทษครับนำไปสู่ประตูขึ้นนำในครึ่งเวลาแรก ยังลุกไม่ขึ้นครับเจ้าหน้าที่ครับขอเปสนาม วิ่งเยอะครับสำหรับเจ้าจิรากรครึ่งแรก ก็เป็นสภาพอากาศครับอากาศ ลมค่อนข้างแรงครับเพราะฉะนั้นนักกีฬาจะใช้พละกำลังเพิ่มขึ้น
ตัวประมาณไอ้เหี้ย ตัวประมาณ
ขอบคุณครับไปยังเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาล Khamsakaesaeng ครับรวมส่งเจ้าหน้าที่และบุคลากร ในการสนับสนุนกับการแข่งขันรายการจตุรมิตรคงเหลื่อมแสงสีครั้งที่2จุดประสงค์ครับของรายการนี้ครับเพื่อให้น้องๆนักกีฬาทั้ง4โรงเรียน ได้โชว์ความสามารถครับโชว์ทักษะด้านกีฬาฟุตบอล รวมไปถึงให้น้องๆครับที่เป็นเยาวชนทั้ง4อำเภอ ได้เรียนรู้ครับในกฎกติกามารยาทในการแข่งขันกีฬาฟุตบอล การแพ้ชนะนั้นเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับนอกเหนือจากนั้นก็คือให้เด็กๆนักเรียนทุกโรงเรียน ได้รู้จักเตือน
เปามันอยู่ไหนเนี่ย
เหนือสิ่งอื่นใดครับที่คณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันต้องการให้เกิดขึ้นก็คือน้ำใจนักกีฬา และความสามัคคี ก็อยู่อย่างสุดความสามารถครับขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าจิรากรหมายเลข 7จากโรงเรียนศรีดา วิ่งจนหมดวิ่งจนสุด ก็ไม่อยากออกแล้วครับเจ้าจิรากรอยากจะช่วยเพื่อนๆ
นะบอลนั่งอะทมทีไป
จะไปยืนหัวเราะได้หน่อยเม็ด ใครที่หัวเราะเธอจำไม่ได้ลูกเดี๋ยววันปิดเดี๋ยวครูเขาก็ลงไปเล่นลูก มาทราบข่าวครับวันที่8ครับสิงหา นอกจากจะมีกีฬาของนักเรียน ยังจะมีคณะผู้บริหารครับและคุณครูจากทั้ง4โรงเรียน จะร่วมกันแข่งขันกีฬากระชับมิตร ปีนี้ทราบข่าวว่ามีถึง2รายการครับวอลเลย์บอลหญิงและฟุตบอลชาย เพราะฉะนั้นสตาฟโค้ชคนไหนก็ที่อยู่ข้างสนามแล้วตะโกนบอกให้เด็กวิ่ง วันนั้นเด็กก็จะบอกท่านวิ่งบ้าง ฝากไปถึงทวัชชัยครับที่ชอบบอกให้เด็กวิ่งไล่เพราะฉะนั้น จำไว้ด้วยดีวันที่8นิดหน่อยอยู่ข้างสนาม เดินเกมครับ Khamsakaesaeng ยังต้องตามราหาประตูแรกในรายการนี้ วิศวะมองตรงไหนครับเปิดไม่ดี บอลลงมาเขี่ยไม่ดีครับอวิระเดชเข้าทางเจ้าเหนือ ยกมาวิศวะครับกะจังหวะไม่ดี มาที่ปรเมศของสีดาดูกับสายอย่างปรเมศเสียให้กับวิศวะวิศวะ มาไปที่17ก็ยังไปติดผู้เล่นของสีดาเขี่ยมากระทางเจ้าฟอกเจ้าฟอกลองกดไกลลูกนี้ก็ไม่มีปัญหาครับตรงตัวผู้รักษาประตูจากสีดา ทิ้งยาวๆครับผู้รักษาประตูเข้าทางนักริน เปิดยัดมาจังหวะ2เป็นของสีดาครับปั๊มบอลเอาชนะมาได้ปรเมศเกี่ยวรบตัวที่2จ่ายให้กับเจ้าศิรชัด ทำอิลูนี้ทำอิลูโห ยังไม่ได้ครับเจ้าศิรชัดประตูที่2ของเจ้าตัว แต่ยังมีครับยังมีโอกาสครับ Khamsakaesaeng ลูกที่2ของสีดายังไม่มา ลูกเดี่ยวไม่ไกลครับบุกต่อครับขามสแกแสง ไอ้มาเจ้าปืนใหม่ดีครับปูตสินในเป็นจังหวะได้เปรียบบอลมาถึงศิรชัด หนึ่งเข้าหัวข้างนะหัวข้างนั้นแล้วกดหัวแล้วก็ยังไม่ตรงกรอบ
ไอ้เหี้ยนี่เชื่อง่าย
แต่สุดท้ายบอลไปชนะผู้เล่นของ Khamsakaesaeng ครับตามสัญญาณของพุทธศิลป์ เป็นลูกต่างเตะจากมุมโดนของสีดาวิทยา
ไอ้เหี้ยเห็นแม่งหนา เต็มแม่งโคตรจืด เก่งใจ จะบอสไหน กูเขาจะนั่ง
มาชมครับลูกตั้งเตะจากมุมตรงของสีดา ก็เกือบจะบวกเพิ่มได้ครับมีโอกาสโขกสวยๆไปแล้วสีดา
เป็นไง พื้นเป็นไง เป็นไงโดนเลยนี่
แต่เจ้าธนวัฒน์ยังปฏิเสธ
หนึ่งแผล มึงแม่งแผลเยอะจริงๆไอ้ตรงนี้ก็โดนไอ้เหี้ยตั้งทำ
เลือกตรงไหนครับสีดาวิทยา โยกเอามาจูตัดปอบแล้วเจ้าขึ้นไปเถอะครับยังเป็นขาตะกแสง
ไอ้ตรงนี้
ช่วยกันเคลียร์เราดูนี่ไม่โดนเลยของสีดาแล้วบอลไม่หล่นใส่หลังประตู โอ้ยังไม่โดนเพิ่มครับขามสแกแสง อีกยาวครับบอลยาวของขามสแกแสงกันอย่างไม่บายบริเวณของสีดา กลางสนามเป็นสีดาครับยกบอลกระดงลงมาจังหวะสองเป็นเจ้าพัฒนาพงศ์ของอามสแกแสงให้จันทการ
ครับแล้วหมดแล้ว
หนุนขึ้นหน้าก็เข้าทางปรเมศหลบไปสองปรเมศลูกนี้เสียให้กับพัฒนาพงศ์
ยังไงก็ไม่ได้เรียน
ฝากไว้ดีวิศวะ ดูครับโอ้ยไปก็ยังไม่ถนัด บอลเร่งของสีดา
หายกันเนี่ย
ถูกมากับสีดาจันทการเอาไม่อยู่บอลเข้าทาง13ของสีดา จารุพงศ์ครับฝากไว้ดีศิรชัดดูรมอยู่สองลงมาได้ดูครับปูเจ้าแหวกอย่างมีจารุพงศ์เข้ามาช่วยจารุพงศ์ของสีดา
แล้วผมมานั่งได้นะ
ขามสแกแสงกันช่วยกันรุมแย่งกับบอลมาได้แต่จังหวะจะขึ้นเกมอย่างไม่ผ่านศิรชัดตัดได้ไปนะศิรชัดสุดจะทนแล้วครับคนอย่างศิรชัด แหม มีอยู่ 4-5 ตัวครับไม่มีกลัวครับเดินหน้าใส่แล้วศิรชัด
คำแสงเป็นไง
โดนสีดาทำ
แต่เฟิร์สอะ8-0
มันมั่วครับไอคนเนี่ยไอเปรต ดอก
บอลรุ่งครับของสีดา
เขามันโน หนึ่ง หนึ่งที่มึงก็ไม่ได้คิวน่ะ ไปตายลงเลย
ให้ไปที่พรชัยครับพรชัยลงไปสองหลบไปสามพรชัยสุเสร็จดีดไปลงนี่มันย้อนหลังเข้าไปเข้าทางชินกิจของอามสแกแสง ข้างหน้ายังไม่มีขยับขามสแกแสงชินกิจต้องดึงจังหวะเล่นกับธีรกร ยัดเข้ากามาพัทรพงศ์กับยัดสายธีรกรก็ยังทำเร็วไม่ถนัดครับเด่นกลางสนามบอลของพัทรพงศ์ม้วนคืนไปที่ชาติชัย ชัยครับไปที่ชินกิจต่อไปพีรกร ยังไปติดผู้เล่นของสีดาครับเคลียร์ทิ้งเอาเป็นบอลดุมของขามสแกแสง
ไม่ต้องสแกน
ผู้ตัดสินให้สัญญาณเปลี่ยนเกม มีการเรียกผู้เล่นกับเขามาคุย เล่นกันต่อครับ บอลของ Khamsakaesaeng คืนมาที่ชาติชัย ชาติชัยกวนสุดเซโรลิมันยาวครับหลุดออก ทางเตะของศรีดาวิทยา
พอกูออกจากห้อง พอกูใส่กระเป๋าปั๊บแล้วทีนี้ กูวางไว้แล้วกูเข้าไป แล้วก็ออกมาแบบแป๊บเดียวแม่งหาย แม่งแล้วกูเห็นแม่งนั่งกินนั่งแม่งกูที่ลงไปก่อนแม่งหัวเราะ
ถึงยาวๆครับสตาร์มาที่นี่นักริน หมุนไปก็มีวิศวะครับตามไปตลูกนี้ ออกไปแล้วครับสัญญาณโด่งขึ้น
แล้วไม่ชี้กูได้
บอลโดนครับสีดา ปรเมศทุ่มมาตีที่จันทการไปพัฒนาพงษ์จันทการจะยกขึ้นหน้า อย่างไปที่สีดาครับหนุนต้นรอยโด่งมาลงมาเป็นของนันทวัฒน์นันทวัฒน์จับเปลี่ยนลูกนี้ก็ไม่ดีไปกระทางชินกิจชินกิจจะใช้ความเร็วชินกิจแหวกไปสองแม่ยังไม่ผ่าน สุดท้ายเป็นสีดาครับตัดได้ดีสู้พระโชคสู้พระโชคอย่างหนึ่งจังหวะได้สวย สู้พระโชคคืนหลังมา ลูกนี้ผู้ตัดสินย้อนกลับไปให้ครับไม่ได้เปรียบครับสำหรับเจ้าสู้พระโชค
มันก็ไม่ต้องว่า คือไม่ได้คนเดียวอย่างเดียว